พุดอะหาวแท้ล่มเด้มือนี้ล่ม พี่ปีสิ ถางป่าหามันบ่นี่ฮะสิขุดมันหรือสิหาเห็ดนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ มาเบิงสาวหน่อยนอนตื่นสาย เจ้าดาปลุกยังบ่ตื่นอยู่ ผู้สาวขี้เศร้า ลมเย็นดีค่ะเพิ่นเลยนอนตื่นสายมื้อนี้ นอนอาปากพร้อมเด้ เสียงกล นานๆจะได้เห็นสาวขาเลาะนอนนะคะ เสียงกล มายามใดก็ กวนคนยามนั้นเด้อค่ะนี่ เก็บขยะก็บ่ได้กวนคัก ตื่นมาก็ซ่าเลย เดินเลาะทั้งวันเหนื่อยละสิ ไก่ขันแล้วคือบ่ตื่น ปวด ลุกทำแม่ไก่วะ ตื่นทำแม่ ถ้านอน นอนขาเหยียดยันเสา ขี้โบองลง โอ้ไก่สิมาจิกหัวซะเนาะนอนบ่ลุกผู้สาวอิหยังนอนขี้เศร้าแท้เฮ้ยมื่นตาแล้วเฮ้ยว่าจังใดนอนต่ออย่ากวนนะกำลังนอนดีๆนะแม่สมอย่ามากวนคนนะตาหน่อยแนม <laughs> อู้เหยียกตาใหญ่แล้วองครักษ์เพิ่นก็มานอนเฝ้ากันดีดีขนาดเจ็บขาปานใดไปไสก็ไปนำกันกันนี่โอ้ยตายโอ้ว้าวตื่นแล้วค่ะโอ้นอนเนี่ยน้ำลายไหลเออเออเบิ่งเบิ่งน้ำลายเบิ่งเออเฮ้ยนอนน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตื่นแล้วจะไปไหนกันนะคะอ้าวพุดอะหาวแท้ล่มเด้มือนี้ล่มพี่ปีสิถางป่าหามันบ่นี่ฮะสิขุดมันหรือสิหาเห็ดนี่เออลมหนาวเพิ่นหาวเพิ่นลมเป่าเพิ่นเอาเนี่ยเอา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 
เฮ้อเฮ้อดาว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 
เอา เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะถ้าไม่ผูกน้องดาวไว้เดี๋ยวจะพากันวิ่งไปนะคะช้างเขาก็เยอะค่ะช้างใหญ่
โอ้หัวหักหัวหัก
<laughs> ขาอ่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหาวแทะอุ้ยโอ้เล่นตามกันเอออุ้ยอุ้ยเอ้ย
โอ้พี่ปีพี่ปี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้ตำกัน้ลูกกู
นี่เอา
สุดยอดครับสุดยอดครับ
เฮ้ยเสียงเห่า
โอ้หัวจนเสียงหลงมาหันขาเพิ่นติดตุ๊กตานะเพิ่นออกบ่ได้นะ
เออ เออ เออเออหลงหลงกำลังห่าวอย่าแลนพานะ
เอามาเล่นพีดีกว่าตัวลูกตัวนั้นตอมันสูงนั่น
เฮ้ยปีใหม่พ่อนะลูก
มันสิลมใส่ตอ
พ่อก่อนลูกพ่อก่อนพ่อก่อนไหม
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
เบรกก่อนลูกเบรกเบรกน้องมาพี่ก่อน
เออเอาใหญ่มากกว่านั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฝ้าแห้งเฝ้าแห้งปุ่นไปก่อนน้องแล้วโอ้
ตอนนี้เราก็จะ
โอ้
นะคะหลังจากเราทำความสะอาด
ว่าจะถือคอเราเว้ย
ที่ หมีภูไส้ทะลักแล้วนะคะ
เอ้า
หางเด้อหาง
ปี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 พ่อนะลูกโอ้ยตั้งอยากขนาดแท้
กันตั้ม
เอ้าเรา
ย่านบ่ได้เล่นน้ำน้อง
มาดามามา ถอยดาวถอยมาถอยมาเลยมาเลือด
บ่ต้องไปซอยพอเลิ่นดอก
มาบ่ต้องซอยพอมาเลยมาดาวนี่ เฮ้ยร้อนไปแล้วกันเลยบาดนี่มาเฮ้ย
<laughs> เอา
ไป
เอามาหมองเก่าแล้วบัดนี้ หมองนั่นตอค่ะเป็นตอค่ะ
เอาดาว
กินบ่หญ้ายำซื่อๆเด้อหญ้านี่ หาวปานนี้
เดินไปบัดนี้
หอบออกสายหยาน่ะคือสิบ่กินดอก
บ่กินดอกยำ
พ่อใหญ่พริกอยู่คนเดียวได้อมื้อนี้บ่มีคนทำความสะอาดให้ได้อมื้อนี้
แม่ยายสีไปใส่
แม่ยายสีกลับบ้านปล่อยให้พ่อใหญ่พริกโตลมหนาวคนเดียว
โอ้ ยหนุ่มโสดต้นนี่
โอ้ยเนาะ
อยู่บ้านผู้เดียวหนุ่มโสดหนุ่มโสด
ใส่ตัวยู่ข่อยเด้พอ
เอาปีใหม่มานอนเป็นหมู่บ่
มาใส่แน่
เอ๊ะนั่นเอ้า
เอาปีมานอนเป็นหมู่
ดันตูดพี่แล้วดันตูดพี่แล้ว
ตาปีก
อีลาอีลาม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 ีผู้ปนเอาไว้เอาไว้ให้น้องไปเล่นอยู่บ้าน โอ้มื้อนี้คุณพ่อเฮาเป็น
โอ้ยเอาไปสิติดตามเนี่ยตาบอดบ่ได้ถ่ายคลิปให้เด้อนี่
เทศบาลค่ะเทศบาล
พูดผู้ถ่ายเบื้องหลังเห็นพอมันขากันแล้วเขาว่า
<laughs> โอ้ ก็เคียนัวเนียกันคักแล้ว
ทำไมเป็นสมมุติ สมมุติสมมุติแย่งกล่องได้สิอย่างดีแต่บ่ยอมถ่ายเนาะ
เฮ้ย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 น้ำขี้ตมเลยลูก
เก่งกับพ่อใหญ่เลิศหวะ
ไอ
เอา
้ พี่ปีตั้งหลัก
เอาเอา พุดหลุมแล้วบัด
พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยเอาแข่งกันเบิ่งเอา ไปสิได้ที่หนึ่งเอา น้องแล่นนี่สู่พี่ปีบ่ได้ดอกพี่ปีขายาวนี่
เออเออเออไปหักงาใหม่พ่อใหญ่พริก
เอาไว้เป็นโฮมลูกเอาไว้เป็นโฮม
ตายิ่งจะหวงอยู่ต้นไม้น่ะเอาไว้ให้เป็นร่มน้องมิ่งนะไปหักของคุณตาไม่ได้นั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อยู่หม่องใดกะบดอันนี้เนาะ
เล่นด้วยกันดีๆคือว่าส้นกันลูก
หยอกพี่กะหยอกแห้งโพด
อ้าวโอ้พอพันคักๆเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
พอพันปิกาจูบ่มี
เดี๋ยวปีใหม่บ่ได้
ดาวครับ
บ่ได้หมวกกันน็อกมานำ
ต่อไปพี่ปีต้องใส่หมวกกันน็อกมาหาดาวเด้อ
มีหมวกกันน็อกบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามากวาดขยะซอยพอเร็ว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  ปี หืมหืมเอาพี่สิถูต้นไม้น้องบ่ให้ถูเอา น้องบอกเดี๋ยวถูให้เองว่าสั่นเกาให้เอง เอ๊ะ
ปื้มมาค่ะ กับปื้มมาละเป็นคนแก่ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ๊กตาหมีข่อยเอามาเดี๋ยวคือกันแล้ว
คันถู เฟียพี ปุ๊บ นี่นะคะถ้าไปไหน เราไม่ต้องผูกพี่ปีเลย ถ้ามีน้องดาว ผูกน้องดาวไว้ปล่อยพี่ปี หรือว่าอยู่กับอุ้มบุญก็ต้องผูกอุ้มบุญแล้วก็ปล่อยพี่ปีนะคะพี่ปีจะไม่ไปไหนค่ะ จะคอเคลียร์นอนเนียอยู่กับน้องนี่แหละค่ะ เจาะเฮ็ดหยังนั่นเออเป็นหลุม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ
เบื้องหลังแบกแบกหมีกลับบ้านเก็บศพ
เบื้องหลัง แบกมีกระบาล <laughs> เอาไว้ไปเป็นเจ้าพนักกิจมือแรง
แม่นเอาไว้ทำไป
<laughs>
เออ
โอ้โห
แม่นบอกว่าแม่นหมีตัวนี้ตีที่ว่าเขาเขาเขานั่งจับอยู่แหม
<laughs>
แม่นละเนาะมันหลงมาพี่นะดาวก็เลยมาชาปนกิจมัน สงสัยหมีตัวที่เขานั่งหาจับอยู่
สิแม่นล่ะคือ
โอ้ย
เออเออ คุณ ไปแล้วหมีกี่คนเด้อบัดนี้
นักนักนักก็พอเริ่มอีกนี่
โอ้
แบกไปดูหุ่นเจดี
ไปแล้วแบกหมีกลับบ้านแล้ว ค่ะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ